วันนี้คุณคุณว่าเรามีประชุมที่ไหนนะคะพี่เราต้องไปประชุม
เราไม่มีประชุมครับวันนี้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปโรงแรม
เอาเหรอ ฮะ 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 จะบ้าหรือเปล่าไม่ไป
<laughs> ไปโรงแรมอย่าไปคิดอย่างนั้น
โรงแรมอะไรของพี่
ไม่ใช่โรงแรมอย่างนั้น
ตกใจหมดเลย
เป็นโรงแรมสำหรับรถซุปเปอร์คาร์
โรงแรมซุปเปอร์คาร์คืออะไรคะหมายถึงว่าโรงแรม สำหรับรถซุปเปอร์คาร์
ใช่ เป็นโรงแรมที่เอาไว้จอดรถซุปเปอร์คาร์ เดี๋ยวตามไปชมดีกว่า
โอเคไปใช้อย่างนั้นกับอย่างอื่นคนอื่นนะ
โอเค
โอ้โหวันนี้มีสารถีขับรถให้นั่งขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้าง
เนี่ยเหรอคะโรงแรมที่จะพาหนูมานอนตกใจหมดเลยท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ <laughs> อ่าแนะนำตัวเองก่อน
<laughs> ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโรจน์มิลาดครับ
สวัสดีค่ะ วิวีมิลาสาขาราชพฤกษ์ค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกไงพาน้องมาที่โรงแรม แต่ว่าเป็นโรงแรมนี่โรงแรมซุปเปอร์คาร์
คือเราเพิ่งรู้ว่ามันมีโรงแรมสำหรับจอดให้รถนอนอ่ะติดแอร์ด้วยถ้าทุกท่านเห็น
อ่า โรงแรมซุปเปอร์คาร์แห่งแรกของเมืองไทยนะลืมบอกไป
คือ เรายังนอนโรงแรมไม่ได้ดีเท่านี้เลยนะ
อ่าฮะที่นี่ชื่อ Garage Edition ซึ่งเป็น car detailing ครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้บริการที่นี่เพราะบอกว่าที่นี่เนี่ยให้บริการ Exclusive จริง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะ เดี๋ยวนัดกับเพื่อนไว้เนี่ยเพื่อนมารอแล้วมามามา
สวัสดีค่ะคุณนัทสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ นี่ น้องนัทครับ
ครับครับผมนัทคิงนะครับยินดีรู้จักครับยินดีรู้จักครับ
นัทคิงกลุ่ม Infinity เพื่อนกัน
ครับผมใช่ครับ
โอเคเขาเนี่ยเป็นคนให้ให้เขาเรียกว่าอนุญาตให้เราถ่ายทำที่นี่นะ
โอ้โห
โอเค
ขอบคุณมาก
โอ้ยินยิน
ครับ โอ้โห ผมดูนี่นะครับ แต่งแต่งได้หรูหรานะครับ
ใช่
แล้วก็ทันสมัยมาก รวมถึงกับว่า คุณดูนี่มีรถแบบในนี้นี่รวมๆกันเนี่ยมากกว่า สองร้อย ล้าน มากกว่า สองร้อย ล้าน มากกว่า สองร้อย ล้านนะ รถที่จอดอยู่เนี่ยแต่ละคันเนี่ยเราจะมาให้ดูว่าโรงแรมซุปเปอร์คาร์เป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วผมเองเนี่ยจะเอารถเนี่ยมาใช้บริการที่นี่ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปรู้จักกับผู้บริหารที่นี่ดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วอใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นั่งมาในรถเนี่ยนะคะ พี่โรดคือเมาส์ประหนึ่งว่า
เอาละครับ
นี่คือโรงแรมระดับโลกที่ไม่เคยมีในที่ไหนมาก่อน
โอ้โหสาธุครับพี่
แนะนำตัวเองหน่อยน้อง
ผมวอครับ Garage Edition ครับเป็นโรงแรมรถเป็น car detailing แล้วก็อาจจะเป็นโชว์รูมในอนาคตนะครับก็รถนำเข้าไง
นี่ค่ะ
อ๋
อ่าฮะ
อ๋อ
ครับแต่ยังเป็นเรื่องของอนาคตฮะแค่แผนไว้
อ อืม
ค่ะ
เราพูดไม่ผิดนะ เป็น hotel supercar แห่งแรกของเมืองไทย
อืม Hotel Super Car เลยเหรอพี่
โรงแรมจอดรถซุปเปอร์คาร์เพราะเราได้ยินมาไงพอดีเจอนัดปุ๊บเนี่ยอ้าวรู้จักกันก็เลยอยากจะมาถ่ายทำเลยเพราะว่าอะไรว่า
ครับ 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 อ๋อ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเห็นรถเราเนี่ยรถเราจอดที่ร้านอ่ะ
ครับ ครับครับ
ล้างรถมาหนึ่งวันปุ๊บมันฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทำทางด่วนเอ้ยทำไอ้เนี่ยรถไฟฟ้าอยู่
ครับ อ่ะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ฝุ่นคือขลง
อ๋อครับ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 
เลยอยากมารู้ว่าถ้ามาใช้บริการที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับครับครับโหอยู่อยู่ได้เป็นอาทิตย์เนอะพี่นัทเนอะที่พี่นัทเคยลอง
เดี๋ยว อืมอืมอืม
น้ำยาออโต้กิมก็โอ้โหดีจริง
อยากรู้ว่า inspiration ของพี่วออะค่ะ
ครับ
ในการทำโรงแรมเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ไง
ครับครับ
หรือว่าไปได้ไอเดียจากไหน หรือว่าอยู่ดีๆฝันป๊อปขึ้นมาเองเลยอย่างเงี้ย
คือคือต้องต้องบอกตามตรงเราเป็นเซลล์ขายรถอย่างเงี้ยครับแล้วเราอยากจะมีที่ที่ดูดูแลรถได้อย่างเงี้ยครับที่อื่นเราก็ไปล้างมาทุกที่ครับก็มีทั้งที่ที่ถูกใจแล้วก็ที่ที่ไม่ถูกใจใช่ไหมครับแต่พอเราได้ได้ลองร่วมงานกับ partner เราที่เป็นออโต้กิมเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมาก แล้วก็ได้ดั่งใจที่เราหวังไว้คือเราเป็นคนสมมติว่าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันผมล้างรถเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมียี่สิบสองวัน
อืม อืม
อ่าเนี่ยเราเราเป็นคนแบบนี้เราอยากจะล้างรถอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเราทำเนี่ย พรรคพวกเพื่อนๆเราที่ที่เล่นรถเหมือนกันเนี่ยเออทำไมไม่ทำสักทีเดิมทีเราขายได้รถใช่ไหมแต่เขาก็อยากจะได้แบบว่ามีคนดูแลรถให้เขาเลยสมมติว่าพี่ซื้อรถเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ย จอดรถได้สี่คันแต่พี่ซื้อเจ็ดคันอ่ะ มันไม่มีที่ไปอ่ะไม่มีที่มาเก็บอ่ะ
คือว่า รวยเกินกว่าบ้านที่จะอยู่ รวยเกินกว่าบ้านที่จะอยู่
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บ้านออกมามันก็ประมาณสามคันสี่คันเงี้ยก็เยอะแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราเป็นคนดูแลรถอ่ะเขาก็
ค่ะ
อืม
เชื่อมือเราเงี้ยเขาก็เออทำสักทีอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ทำทั้งรายละเอียดของของการดูแลรถด้วยแล้วก็ฝากจอดไว้ด้วยเลย
ครับ ใช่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 
อ๋อก็เข้ามาในนี้ก็คือมีติดแอร์ให้รถด้วยนะคะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ในนี้จอดได้กี่คันคะพี่
หกคันครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างพิเศษสำหรับเราอยู่แล้วฮะเขาก็จะ เหมือนก็ฝากความหวังไว้ที่เราอะเราก็จะทำให้ให้ดูแลอย่างดีเงี้ยถ่ายถามว่าลูกค้า walk ที่จะเข้ามาก็มีมาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะมีต้องจองคิวล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะ
อืมอืม จองคิวใช่ไหม
จองแล้วเขาจะรันไปเลย
อ๋อเขาก็คือเขาก็จะจอดคือคันละเดือนเดือนหนึ่งก็หมุนออกอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่พิเศษสำหรับเราเงี้ยเขาจะอยู่กับเรายาวไปเลยฮะก็คือเราเป็นคนดูแล
อืม แต่นี่ก็ดูแล้วเต็มแล้วนะแต่ว่าเดือนหน้าผมมาจอดก็ต้องมาจองคิวอีก
จะจะจะเป็นรถที่บ้านด้วยครับจะเป็นรถที่บ้านด้วยครับคือตอนนี้มันยังเหลืออยู่สองช่อง
นี่นี่นี่รถที่บ้านคุณใช่ไหมคัน
อ๋อ
มาไม่ใช่อันนี้รถลูกค้าครับรถลูกค้าครับ
เนี้ย คันเนี้ยมาดูมาดูคันเนี้ย
โอ้
เดี๋ยวอยากจะมาให้เจาะดูคันนี้จริงๆ
สวยมากค่ะ
รถลูกค้าครับ
เออฮะ
พี่วอจะต้องเอารถออกมาล้างเหรอคะ
เออรถเนี่ย คิวล้างรถเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอยู่แล้วครับรถทุกคันก็สตาร์ทถูกติดอย่างน้อยนะฮะแต่หรือถ้าเกิดเขาจะใช้รถแจ้งเรามาล่วงหน้าเราก็สามารถเลื่อนให้เขาได้เลยนะฮะจะไม่มีคันไหนที่แบบว่าจะจอดนานทิ้งตายไม่มี
ค่ะ อื ม ก็อ๋อโอเคก็คือเราสามารถแบบรับฝากจอดเดือนหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งเกิดเราอยากใช้รถเราก็มาเอาได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้ก็นัด
คือไม่จำเป็นต้องเดือนหนึ่งเขาเมื่อไหร่ก็ได้ขอแค่โทรแจ้งเราสัก ยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเราก็พร้อมที่จะเต็มรถให้เขาได้เลยเพราะรถทุกคันพร้อมใช้ได้เลยอยู่แล้ว
โอ้โหคันนี้สวยมากนะคะมันคือมันคือรถยี่ห้ออะไรนะคะ
นี่คือ Lamborghini รุ่น Urus นะครับ คันนี้ว่าเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านอะสามสามสิบยี่สิบ
ให้เดาให้เดา เกือบถูกคันนี้ประมาณ
สามสิบ
ยี่สิบแปด ล้าน ยี่สิบแปด ล้าน ดูคาลิปเปอร์เบรกเขา
คือไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลยอะเหงื่อตกกลัวรถเขาเป็นรอยแค่ขนแมวนิดนึงเราคง
อ่ามาดูมาดูมา
ไม่มีปัญญาชดใช้
ขออนุญาตเจ้าของแล้วมา จะลองเข้าไปนั่งหน่อยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่วอเขาดูแลดีมากเลยไม่มีฝุ่นเลยสักแอะข้างในข้างนอก
อ่าไปไปลองลองเข้าไปขับดู รู้สึกเป็นไงบ้างครับรถคันนี้
เกรง <laughs> ขอลงดีกว่าค่ะ
เกรงโอเค พอรู้ราคาปุ๊บเกรงเลย
ใช่ใช่ใช่รถแพงๆก็ต้องได้รับการดูแลที่ดีถูกไหมคะแล้วที่เนี่ยคือตั้งแต่ที่พี่เขาขับออกมาตะเกียแม้กระทั่งล้อรถอ่ะไม่มีรอยสักนิดเดียวคือเขาดูแลดีมากฝุ่นสักนิดยังไม่มีอะค่ะข้างในและข้างนอกคือมาซูมดูได้เลย
อืม เราเพิ่งสังเกตเห็นจริงๆว่ามัน
เราเป็นคน detail ไงเราก็ต้องมาอยู่ในที่ที่มี
สะอาดจริงๆอ่า
car detail ถูกป่ะ
โอเค
เนี่ยกระจกมองหลังยังใสเลยเนียนกริบเหมือนเอาสไลด์มาล้าง
อ่ะ โอเคไปเราไปดูกัน
ค่ะ ค่ะก็โหเมื่อตะกี้ได้เห็นการเอารถข้างล่างออกไปแล้วนะคะอยากจะถามพี่วอว่าแล้วไอ้รถข้างบนมันต้องเอาลงมายังไง
ครับ ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงให้ดูเลยกันนะครับ
โอเค
โอเค
ครับผม
อ่ะ ลองดูกัน
ระบบเนี่ยมันจะล็อกเป็นคานล็อกไว้คือรถเนี่ยมันไม่ได้ลอยอยู่มันวางไว้มันเลยจะปลอดภัยมากเลยเราก็ต้องเอาขึ้นก่อนหนึ่งจังหวะ
อุ๊ย
เสร็จแล้วเราก็จะปลดล็อกนะฮะแล้วก็เอาลงมา
จำจำได้ไหมว่าบ้านเพชรจ้าเนี่ยโรงรถเขาก็แบบเนี้ย
อ๋อใช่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 แต่อันนี้มีสามชั้นนะ
ที่เขามีสองชั้นน่ะ เออ นี่สามชั้น อ่า แล้วก็รถต่อ
นี่คือล็อกละมันไม่สามารถลงมาได้มันระบบ safety ของเขาที่เป็นคานเหล็ก
เขา detail จริงดูเด็
ครับ
ใต้ท้องยังไม่มีฝุ่นเลย
ตะกี้น้องบอกแล้วคือดูรถคันตะกี้ออกมาก็เห็นชัดแล้วค่ะขนาดล้อรถอะไรคือไม่มีฝุ่นเลยอะ
อืม อืม
ไอ้ที่มาจอดเดือนเดือนหนึ่งอะค่ะรถคันหนึ่งเนี่ยเออเสียค่าบริการเท่าไหร่คือมีเป็นแบบไซส์ของรถหรือว่าอะไรไหมหรือว่าเท่ากันหมด
ครับ อ๋อไม่ก็คือเป็นหนึ่งช่องเลยครับแพ็กเกจของเราจะมีสองแพ็กเกจก็คือหมื่นห้ากับสองหมื่นห้า
ค่ะ
หมื่นห้าสอง
หมื่นห้าเนี่ยก็คือเราดูแลให้สัปดาห์ละครั้ง
อืม
คือหนึ่งเดือนก็สี่ครั้งใช่ไหมฮะมีแอร์วันละสี่ถึงเจ็ดชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเป็นแพ็กเกจสองหมื่นห้าเนี่ยพี่จอดอยู่แล้วหนึ่งคันเอารถมาล้างให้ทุกคันเอาล้างเอารถมาล้างให้ทุกวันอ่ะวันละคันอ่าผมล้างให้ฟรีหมดเลย
อ๋อ
อ๋อคือ
ก็ล้างสามสิบวันได้เลย
ได้เลยครับ
เอารถที่บ้านคันไหนมาด้วยก็ได้แล้วก็จอดไว้คันหนึ่งเลยด้วยก็ได้
ใช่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  ใช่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 คุ้มมากครับ
ถ้าพี่จะเอาจากศรีนครินทร์มาตรงเนี้ยพี่อาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่า <laughs>
<laughs> ได้ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์คุ้มเพราะว่าดูเขาล้างดิขนาดเนี้ย
ใช่ใช่แต่เขาล้างดีจริง
ใช่ป่ะ
ครับ
บอกตรงเรามีรถเนี้ยเราอาจจะใช้รถเนี่ยอาทิตย์ละวันเท่านั้นเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มาจอดไว้
ใช่ใช่ใช่
จอดไว้แล้วเราจะใช้แต่จริงถ้ามีบริการแบบว่าขับรถไปส่งให้ด้วยยิ่งดีนะ
อ๋อ
ๆอนาคตอาจจะมีก็ได้นะ
แบบสมมติว่าจะใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วขับไปให้เรา
อนาคตอาจจะมี
ฮะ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 
เออ
ครับถ้าพี่บ้านอยู่แถวนี้เอาเป็นว่าผมผมดูแลให้ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
บ้านแถวนี้ฮะ
แต่ถ้ามันไกลไปกว่านี้ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาได้
โอเคต้องสไลด์เนาะต้อง
ฮะซึ่งซึ่ง อ่าฮะ
อ่าก็ต้อง
สไลด์
อาอาจจะไม่คุ้มใช่ครับใช่ครับ
safety ต้องมี
มาเองก็ได้นั่งแท็กซี่มาง่ายดี
ฮะฮะ แต่ถ้าพี่บ้านอยู่ละแวกเนี้ยเอาเราดูแลให้ได้หมดแน่นอน ครับครับ
เค
พี่เป็นคน
เดี๋ยวผมเป็นคนดูแลเอง
พี่เป็นคนสมถะท่านนั่งแท็กซี่มาแล้วก็เอาเอาเอา
เอา
เอาซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์มาจอด
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตน้องวอเดี๋ยว
ครับ
อยากจะรู้ว่ามันล้างดีแค่ไหนจริงๆเอารถพี่เนี่ยลองใช้บริการดูเลย
ได้เลยครับ ได้ครับ ได้เลยครับได้ครับเดี๋ยวขอดูแลสักวันนะครับ
นะครับเผื่อ เอาเป็นว่าอย่างนี้เผื่อใครที่สนใจอยู่แถวนี้แล้วอยากจะล้างรถระดับนี้เพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมั่นใจเลยว่าโคตรดีนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับก็เดี๋ยวไปดูว่าล้างกันขนาดไหน
นะคะเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่น่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็มีความครีเอทีฟมีไอเดียมี
ครับ
ใช้เทคโนโลยีและพัฒนาทำให้มูลค่า รถที่เราซื้อมาแพงๆเนี่ยมันได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
เราก็ว่า มันคุ้มค่าแก่การที่จะมาฝากบ้านไกลแค่ไหนก็มา
ก็เดี๋ยวเราไปล้างรถแต่วันนี้ขอบคุณน้องวอมาก
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ที่เปิดโรงแรมซุปเปอร์คาร์ให้เราดูนะครับเดี๋ยวจะไปดูรถของคนนี้หน่อย
ขอบคุณมากเลยครับ ครับผม
คันไหนคะ
เป็นรถที่ชอบมาก
สุดยอดครับ
เดี๋ยวตามไปชม
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีจริงรถคันนี้โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะพี่วอพี่นาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมเจอนัดขับรถคันนี้มาเนี่ยอยากให้ทุกคนดูจริงเพราะว่าเป็นรถที่ผมเห็นมานานแล้วชอบมาก
ครับผมยินดีมากครับ
นี่เจ้าของรถครับ
ครับผมอันนี้ลูก
คุณเป็นหัวหน้าแก๊ง Infinity ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ขอเข้าแก๊งด้วยนะ
<laughs> ยินดีมากเลยครับพี่โรจน์ยินดีมาก
โอเค นี่มาดูโลโก้ Infinity Supercar ครับ
นี่ครับ ใช่ครับ
มิตรภาพไม่มีจำกัดใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีที่สิ้นสุดเลย
รถยี่ห้ออะไร
เอ่อ
นัดลองแนะนำ
อันนี้คือ Chevrolet Corvette Stingray ครับ สี่เจ็ด Stingray ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเจ้าตำนานของอเมริกันเลย
ซิงเล่ อเมริกัน
ใช่ครับ
ได้ยินเขาพูดอันนึงนะคือเฟอร์รารี่เนี่ยมีสามท่อไอเสียแต่ทุกท่านดูครับ
ใช่ครับ อันนี้
สี่ท่อครับ เอาให้มันแรงกว่าเฟอร์รารี่
ถ้าเราเทียบเฟอร์รี่สี่ห้าแปดจะมีสามแต่ดีไซน์เดียวกันอันนี้จะเป็นสี่เลยจากโรงงานเลยครับสี่ท่อจากโรงงานเลย
อ่าสี่ห้าแปดมีสาม อ่า จากโรงงานคันนี้เครื่องกี่แรงม้าแล้วเป็นยังไง่บ้างเนี่ย
เอ อเป็น วี แปด หกพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องเดิมเลยสต็อกครับก็ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าเครื่องสต็อกแต่ว่ามันสามารถจะโมได้ทะลุหกร้อย
สี่ร้อยหกสิบ อืม
กว่าได้สบายๆครับ
เอาเป็นว่าถามนัดนึงว่าขับมาเนี่ยเร็วที่สุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหตามสเปคก็ทะลุสามร้อยแต่ว่าผมขับไม่ถึงหรอกก็
สองร้อยห้าสิบขึ้น
<laughs>
ผมเคยเห็นเนี่ยคุณเคยขับรถที่ไป
อ๋อมัสแตงครับพี่ใช่ครับ
มัสแตงไปถึงนู่นเลยยุโรปอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ไปถึงอัมสเตอร์ดัมไปถึงนู่นเลยครับถึงอังกฤษเลยครับ
เขาขับจากประเทศไทยไปอัมสเตอร์ดัมนะ
ใช่ล้อติดพื้นตลอดเลยไม่ได้มีการยกอะไรทั้งสิ้นครับ
ใช้เวลากี่เดือนนะตอนนั้น
ประมาณเดือนครึ่งครับ
ผมผมตามเขาในไลน์ตลอดเวลาเขาไปถึงนู่นถึงนี่
สองหมื่นกว่ากิโล โอ้โหยินดีครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่โรจน์
ทึ่งเลยว่า มันต้องเป็นคนที่แบบชอบจริงนะ แล้วมันมีเวลาด้วยนะ
ครับ <laughs> ใจรักพี่ฝันมีความฝัน
ใจรักใจรัก อ่ะมาดูรถคันนี้ดีกว่า มาดูรายละเอียดรถคันนี้ผมชอบมาก
ครับพี่ ความพิเศษของมันคือจะเป็นตัวเขาเรียกว่า สาม แอล ที แซดห้าสิบ
อืม
ห้าสิบเอ็ด Performance พิเศษกว่านั้นคือจะเป็นพวงมาลัยขวา น่าจะเป็นคันเดียวในเมืองไทยด้วย
เออ คันเดียวในเมืองไทยพวงมาลัยขวาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวงมาลัยซ้ายหมด
เพราะรถมันไม่ค่อยเห็นเลยคันนี้จริงๆอ่ะคุณเปิด
พวงมา ครับผมอ่า
ทุกท่านดูครับ พวงมาลัยขวา
นี่ Stingray นะครับ Stingray ก็ภาษาอังกฤษแปลว่าปลากระเบน
ปลากระเบนใช่
อ่าสัญลักษณ์ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นปลากระเบนอยู่เพราะว่าการดีไซน์เขาได้แรงบันดาลใจมาจากว่าอ่าปลากระเบนที่มันจะเป็นลู่ลมที่มันดีไซน์ที่มันจะหน้าแหลมๆสไตล์อเมริกันแล้วก็ลู่ลม
อืมอืม อืมอืม แต่มันยอมรับว่ามันมันสวยดุแบบอเมริกันเลยนะ แบบดุแบบว่าดิบๆหน่อย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เห็นในในภาพอ่ะในพวก Google หรือในรูปในมือถือนะ แต่เนี่ยรถจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วพวงมาลัยขวาจะเป็นคันเดียวเมืองไทยด้วย
ใช่ครับ
แต่นัดลองสตาร์ทรถให้ทุกคนฟังหน่อยได้ว่าเสียงเป็นยังไง
มันไม่ได้ดุดันเท่าไหร่ครับพี่ สไตล์อเมริกัน
อ่าอ่าเร่งเครื่องหน่อย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาใช้ได้อยู่
สไตล์อเมริกันนะครับจะเป็น เสียงแบบ นุ่มๆลึกๆหวานๆ
ที่ดูแล้วว้าวเนี่ยเห็นไหมด้านนี้มีกดอุณหภูมิปรับแอร์ได้ด้วยนะ ด้านนี้ไม่ค่อยเห็นรถคันไหนมีอย่างนี้เลยนะ ดูสิ เป็นไงครับทุกท่านครับ รถของนัทแล้วก็รวมถึง Hotel Super Car แห่งนี้นะครับ น่าจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันว้าวมาก วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
น้องนัทด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่นัทคือ
มากครับขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณที่เสียสละเวลาแล้วให้โอกาสเรามาดูคือ
โอ้ไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีมาก
เราก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยในโลกด้วยซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นักเล่นรถซูเปอร์คาร์ทุกคนเลยนะคะอยากให้มาลองดูอย่างน้อยๆมาชมแล้วก็เห็นมีร้านกาแฟข้างๆมาดื่มกาแฟแล้วก็มาเดินชมก็ได้เนาะ
ครับ
อืมอืม
ได้ผมก็มีความสุขแล้วครับแค่นี้เห็นโอ้โหรถสวยๆเลยครับ
โอเค
อนาคตหนูมีโอกาสมีซูเปอร์คาร์จะพามาฝากบ้างนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะขอฝากช่อง โลดมิลาดเป็นช่วง Dream Car Thailand นะคะไว้ด้วยนะคะถ้าชอบถูกใจเนี่ยอยากให้วิวีกับพี่โรดพาไปที่ไหนเขียนคอมเมนต์ข้างล่างไว้ก็ได้นะคะหรือว่ายังไงเนี่ยขอฝากช่วยกด follow แล้วก็ subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน
ค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะพี่นัท
ขอบคุณครับ